เขาแถมผักให้เนาะโอ๊ยปลาร้าเขาอร่อยมากเลยปลาร้าเจ้าเนี้ยอร่อยจริงๆเนาะอาร์ตเนาะ เขาไม่คาวเนาะ ไม่คาวอ่ะอร่อย เขาขายถุงละ20 บาทนะเขาเอาปลาร้าปลากระดีทำนะ เขาไม่ได้เอาปลาร้าแบบใส่ส้มตำทำนะเอาปลาร้าปลากระดีทำ มันก็เลยไม่คาว ถ้าเป็นปลาร้าแบบใส่ส้มตำมันก็จะคาว ขอขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ นอนไปเลยอะ เดี๋ยวน้าไก่ครบชั่วโมงก่อน
กระดาษไม้ถัดก็ไม่มี
เอาทำอะไร
เอาลอง แล้วเทพื้นไง
อ๋อจะเทพื้นเลยเหรอ
ยางรถยนต์ไง
อ๋อ
ติดเลย
สวัสดีค่ะ
แต่นั่นก็ไม่มีอะไรมันพอทุกความสะอาด
อะไร หน่อไม้จะเปรี้ยวไหม หน่อไม้ไม่อร่อยหน่อไม้ออกเปรี้ยวๆ หน่อไม้จะออกเปรี้ยวๆ เอาแต่มะเขือไว้ หน่อไม้ไม่เอามันออกเปรี้ยวๆ หน่อไม้ปิ๊บแน่ๆเลยนะ ถ้าหน่อไม้ปิ๊บมันก็จะเปรี้ยว น้องมานี คุณรานีให้หัวใจกดกอดมาค่ะ พี่อิงออนพี่อิงออนมากินข้าวด้วยกันจ้าพี่อิงออน กินข้าวเด้อกินข้าวมากินข้าวน้ำกันจ้า วันนี้ป่นเห็ดฟางอร่อยอร่อย เห็ดฟางป่นอร่อยอร่อย
อาร์ตอะไรก็บอกนะ
ฮะ
อะไร
เอากระสอบไปทำอะไร จะไว้ใส่ขวดขายเหรอ ลังเอาไว้ขายนั่นน่ะ เก็บขวดเก็บอะไรไว้ขายเนาะขวดเยอะ มีร้านรับซื้อนะ <laughs> มีร้านรับซื้อ วันนั้นเก็บลังไว้ตั้งเยอะมันบอกว่าให้เอาไปทิ้งลังให้เอาไปทิ้ง ไอ้ดำเอาไปขายได้56 บาท โลละ4 บาทลังดีๆทั้งนั้นเลยเนาะ เพิ่งกินอิ่มนี่แหละ กินกับอะไรคะ วันนี้ยายไก่ตำป่นเห็ดฟางอร่อยค่ะ อร่อยอร่อย ไม่ได้กินโดนแล้วเด้อเมนูนี่ ไม่ได้กินโดนแล้ว ป่นเห็ดฟางทั้งเที่ยกับขี้ข้านเฮ็ดพิงอ่อน ทั้งเที่ยกับบ่ค่อยขยันดอกเฮ็ดกับข้าวทั้งเที่ยกับขี้ข้าน ทั้งเที่ยกับขยันทั้งเที่ยกับขี้ข้าน ขอขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ กินน้ำเยอะๆ เดี๋ยวจักหน่อยก็จิลงแล้วล่ะ ไม่ต้องถึงชั่วโมงดอกมันนี่ ไม่ต้องถึงชั่วโมงดอกเนาะจะจิลงแล้วล่ะ ทำ